สวัสดีครับ อาจารย์จิ๊บสิทธิธัช ธิติกุลเกษมศักดิ์นะครับผู้จัดการหออัตลักษณ์นครน่าน ก็ถือโอกาสนี้เชิญชวน พี่น้องชาวน่านนะครับ เด็กๆเยาวชนนะครับ ครอบครัว หออัตลักษณ์น่านเปิดเป็นทางการแล้วนะครับ แล้วก็ พร้อมที่จะให้บริการนะครับทุกๆท่านนะครับ เรามีพื้นที่นิทรรศการแห่งใหม่ นะครับโฉมใหม่นะครับ ที่จะ นำเสนอให้กับทุกท่านได้เข้ามาเรียนรู้ศึกษาร่วมกันนะครับ ค่อนข้างจะ เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจนะครับ พวกเราเองก็มีความตื่นเต้นที่จะได้ใช้งานหออัตลักษณ์แห่งนี้นะครับ ในโอกาสถัดๆไปเนี่ย เรามี ความคิดที่จะเอื้อพื้นที่ให้กับ กลุ่มก้อนต่างๆนะครับ เยาวชนก็ดีหรือว่าผู้ประกอบการสร้างสรรค์ได้เข้ามา ใช้พื้นที่ส่วนที่เป็น co-working space นะครับ แล้วก็ พื้นที่ที่เป็น creative space ต่างๆนะครับ ก็จะสอดรับกับ จังหวัดน่านเองที่ จะเสนอตัวเองเข้าเป็นเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกนะครับ ก็ ยังไงก็ตามเนี่ย เรียนเชิญนะครับ เราเปิดทุกวันนะครับ หยุดเฉพาะวันพุธเท่านั้นเองนะครับ เปิด 11 โมงนะครับ ปิด 1 ทุ่มนะครับ ทานข้าวเย็นเสร็จแล้วก็ยังสามารถจะ มาเยี่ยมชมได้นะครับ แล้วก็หวังว่าคงจะมีโอกาสได้พบกันครับผม ขอบคุณครับ